สวัสดีครับอะตอมไดอารี่การเงินนะครับ วันนี้เรามารีวิวกองทุนจากค่าย tisco กันบ้างนะครับ ตัวนี้คนขอเข้ามาเยอะมากนะครับ ก็ไม่รู้ครับ ยังไม่รู้เหมือนกันว่าขอเข้ามาเยอะเพราะอะไรนะครับ รวมถึงยังลงไม่รู้เลยด้วยซ้ำนะครับ ว่าลงทุนอะไรบ้าง เดี๋ยวพาไปดูกันครับ กับกองทุนที่มีชื่อว่า tisco เอ็น เอ เนาะ หรือ tiscona นะครับ เดี๋ยวพาไปดูกันครับว่าลงทุนอะไรกันยังไงบ้าง แล้วก็พาไปดูกราฟกันด้วยนะครับ ว่าตอนนี้เป็นอย่างไรน่าสนใจมากน้อยแค่ไหน ไปดูกันครับโอเค ตอนนี้เราอยู่ในหนังสือชี้ชวนส่วนสรุปข้อมูลสำคัญนะครับของกองทุนรวมที่มีชื่อว่า Tisco North Asia Equity Fund นะครับ หรือว่า tiscona นะครับ ก็ เอ็น เอ มาจาก North Asia นั่นเองนะครับ อัปเดตล่าสุดครับวันที่ หนึ่ง กันยายนปี หกสาม นะครับ ลงมาดูต่อครับ เป็น Fund of Fund ครับ มีกองทุนภายใต้หลายกองนะครับ แล้วก็กองทุนรวมนี้นะครับ เน้นลงทุนแบบมีความเสี่ยงต่างประเทศแน่นอนนะครับ เพราะว่าลงในเอเชียเนาะ เรื่องของนโยบายการลงทุนครับ กองทุนรวมจะลงทุนในกองทุนรวมที่เป็น อี ที เอฟ ในต่างประเทศครับ ที่ซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกงนะครับ มีนโยบายเพื่อหวังให้ผลตอบแทนเนี่ยใกล้เคียงกับผลตอบแทนของดัชนีหุ้นของประเทศในภูมิภาคเอเชียเหนือครับ โดยรวมอยู่ สี่ ประเทศ ได้แก่นะครับ เกาหลีใต้ ไต้หวัน จีน ฮ่องกงครับ มีอยู่เท่านี้เท่านั้น นี่ไฮไลท์ไว้เลย เกาหลีใต้ ไต้หวัน จีน ฮ่องกงครับ จริงๆ ถ้าเกิดมันมีอยู่ สาม ตัวนี้เนาะ ตรงนี้นะ สาม ตัวเราเรียกว่า all China ใช่ไหม all China ก็คือว่าจีนทั้งสามเนาะ จีนทั้งสาม แต่เมื่อมันมีเกาหลีใต้เข้ามาก็เลยเป็น North Asia นะครับ โดยนะครับกองทุนรวมนี้จะมีไว้เนี่ยซึ่งหน่วยลงทุนเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แหละ ก็คือลงทุนในหุ้นค่อนข้างเยอะนะครับ เรื่องของกลยุทธ์การบริหารจัดการนะครับ เขาบอกว่าตัวนี้เป็น passive นะครับ ตัว tiscona นะเป็น passive แล้วกอง อี ที เอฟ ที่อยู่ในต่างประเทศเนี่ยก็เป็น passive เหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นหลักการของเขาก็คือว่าตัวนี้ tiscona นะ tiscona นะครับ หรือ Tisco เอ็น เอ เนี่ยเขาก็จะไปลงกองทุน ผมไม่รู้หรอกมีกี่กอง สมมุติว่า สี่ แล้วกัน มีเกาหลีใต้นะครับ มีไต้หวัน มีจีน แล้วก็มีฮ่องกง สี่ ตัวนี้ก็เป็น passive เหมือนกันครับ เป็น passive เหมือนกัน นั้นตัวนี้ก็เป็น passive เหมือนกันนะครับ นี่คือหลักการเนาะ ประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีกี่กองนะครับ กองทุนรวมนี้เหมาะกับใครล่ะ ถ้าอย่างนั้นนะครับ ก็เหมาะกับผู้ที่ต้องการกระจายการลงทุนไปยังประเทศต่างๆครับ แล้วก็ได้รับผลตอบแทนเนี่ยที่มันเหมาะสมเนาะ ก็คือคำว่าเหมาะสมก็คือว่ามันมันเหมาะสมกับการไปรับความเสี่ยงนะครับ นี่คือความเขาเรียกว่าผลตอบแทนที่เหมาะสม ก็คือว่าเหมาะสมกับความเสี่ยงที่เราเสียไปนะครับ ผู้ลงทุนที่สามารถรับความผันผวนของราคาได้ เพราะการไปลงใน อี ที เอฟ มันก็คือกองทุนหุ้นนั่นแหละนะครับ มันก็อาจจะมีการปรับตัวสูงขึ้นหรือลดลงก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องรับความเสี่ยงได้ด้วย อย่างที่สามครับ ผู้ที่สามารถลงทุนระยะกลางถึงยาวได้ เพราะว่าการลงทุนในหุ้นอย่างเดียวเลยเนี่ยล้วนๆเลยเนี่ย มันมีความเสี่ยงครับ การลงได้ระยะยาวมากยิ่งขึ้น มันยิ่งลดความเสี่ยงของตลาดลงไปได้นะครับ ผู้ลงทุนควรมีความเข้าใจและสามารถยอมรับความเสี่ยงของการลงทุนในต่างประเทศได้ พวกนี้ก็จะมีในเรื่องของค่าเงินนะครับ อัตราการแลกเปลี่ยนของค่าเงินจะเป็นปัญหาสำหรับพวกนี้เนาะมันคือความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นมานะครับไม่เหมาะกับคนที่ต้องการผลตอบแทนแน่นอนหรือรักษาเงินต้นให้อยู่ครบนะครับนี้ชัดเจนเนาะ เรื่องของคุณต้องระวังอะไรเป็นพิเศษครับเขาบอกว่ากองทุน อี ที เอฟ นะครับ ไม่ได้ใช้เครื่องมือป้องกันความเสี่ยงด้านอัตราการแลกเปลี่ยนของค่าเงิน ไม่ได้ใช้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีความเสี่ยงนะครับเรื่องของผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของค่าเงิน ของสกุลเงินที่เราไปลงทุนในต่างประเทศครับมีความเสี่ยงแน่นอนเพราะเขาไม่ได้ป้องกันเลยนะครับอย่างที่สองครับอาจจะใช้สัญญาซื้อขายล่วงหน้าเพื่อป้องกันความเสี่ยงด้านอัตราการแลกเปลี่ยนเอ๊ฟังแล้วดูงงๆสรุปเอายังไงนะครับฟังใหม่ผมตกไปคำหนึ่งครับกองทุน อี ที เอฟ ในต่างประเทศนะครับแปลว่าที่ต่างประเทศเนี่ยไม่มีการป้องกันครับ แต่ว่าในไทยมีการป้องกันด้วยสัญญาซื้อขายล่วงหน้านะครับเพื่อให้มันเข้าใจเนาะแล้วก็ทีนี้ครับถัดไปกองทุนนี้กระจุกตัวอยู่ในจีนเกาหลีใต้ไต้หวันและฮ่องกงนะครับชัดเจนเนาะเรื่องของการซื้อกรมธรรม์ควบหน่วยลงทุนหรือ Unit Link นะครับเขาบอกว่าเราต้องเข้าใจกองทุนด้วยไม่ใช่เข้าใจในสิ่งที่ตัวแทนบอกอย่างเดียวต้องเข้าใจกองทุนนี้ด้วยนะครับต่อไปครับในเรื่องของแนวโน้มถ้ามีการขายคืนมากกว่าสองในสามนะครับมีโอกาสที่จะใช้ดุลพินิจนะครับในการยกเลิกกองทุนหรือยกเลิกคำสั่งขายได้นะครับเรื่องของอเมริกาก็ตามเดิมครับเวลาที่อเมริกามาทำธุรกรรมในไทยเนี่ยเขามีสิทธิปฏิเสธหรือระงับการสั่งซื้อได้นะครับเรื่องของความเสี่ยงอยู่ระดับหกปกติครับเสี่ยงสูงเพราะมันเป็นการลงทุนในหุ้นล้วนๆนะครับโอเคถัดไปครับถัดไปเรื่องของปัจจัยความเสี่ยงปัจจัยความเสี่ยงที่สำคัญนะครับอย่างเช่น เอส ดี นะครับหรือความผันผวนของค่าเงินก็อยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับการกระจุกตัวของผู้ออกตราสารอยู่ที่ สิบ น้อยกว่า สิบ ถือว่าไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับถัดไปในเรื่องของการกระจุกตัวในหมวดของอุตสาหกรรมนะครับอยู่ที่ ห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ เยอะเหมือนกันนะในเรื่องอุตสาหกรรมนะครับซึ่งมันเป็นการเงินและเทคโนโลยีเขาเขียนไว้นะครับเรื่องของรายรวมประเทศแน่นอนครับค่อนข้างสูงเพราะว่ามันก็มีอยู่แค่ไม่กี่ประเทศเนาะก็จีนเกาหลีใต้ไต้หวันฮ่องกงที่เขาบอกนะครับอัตราการแลกเปลี่ยนของค่าเงินนะครับป้องกันอยู่ที่เป็นดุลพินิจนะครับแต่เขาบอกว่าโดยทั่วไปเนี่ยประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปลว่าจริงๆก็ป้องกันค่อนข้างเยอะนะครับถ้า เก้าสิบ แต่มันก็มีบางช่วงบางบางตอนนะครับที่เราไม่ป้องกันเลยมันก็จะมีความเสี่ยงของอัตราการแลกเปลี่ยนของค่าเงินที่เพิ่มขึ้นมานะครับทีนี้เรื่องของ portfolio นะครับหรือสินทรัพย์ที่ไปลงทุนแบ่งอย่างชัดเจนครับเนี่ยแบ่งอย่างเงี้ยชัดเจนเห็นป่ะเส้นที่ผมวาดนะครับอันนี้คือ Xtrackers นะครับ เอ็ม เอส ซี ไอ Korea Index นะครับอันนี้เกาหลี ยี่สิบสี่จุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ iShares Core เอ็ม เอส ซี ไอ China Index ครับตัวนี้เป็นของจีน แล้วก็ Xtrackers นะครับไต้หวันอันนี้ก็เป็นของไต้หวันแล้วก็ Taxer นะครับตัวฮ่องกงนะครับก็เอ่อ ยี่สิบสี่จุดแปดหก เพราะฉะนั้นเนี่ยสัดส่วนมันเท่ากันครับแบ่งทุกอันเท่ากันเราก็มีเงินฝากมีหนี้สินอีกนิดหน่อยแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นก็คือเขาแบ่งกันแบบเท่าๆกันไปเลยนะครับเนี่ยสัดส่วนใกล้เคียงกันมากนะครับทีนี้ลงมาดูต่อครับข้อมูลของตัวแรกนะครับของไต้หวันเนาะก็ ไอ ที เป็นหลัก Financial ตามมาเนาะขออ่านแค่ตัวหลักๆแล้วกันนะครับ ก็ top สิบ ครับ top สิบ ก็จะมีไต้หวันเซมิคอนดักเตอร์นะครับ แล้วก็อันนี้ก็น่าจะเคยได้ยินกันมั้ง MediaTek นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เคยได้ยินกันแต่ผมอ่านชื่อไม่ถูกเนาะ แล้วก็อืมอันอื่นๆไม่ค่อยรู้จักแล้วนะครับ มี Delta Electronic รู้จักบ้างนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับกองนี้นะครับ ตัวถัดไปครับสำหรับตัว Tracker Fund of Hong Kong เนาะ ตัวนี้ก็ Financial เป็นหลักครับ สลับกับเมื่อกี้ ไอ ที ตามมา อีกตัวหนึ่งคือ property เอ่อ property นะครับกับ construction คือพวกก่อสร้างครับ หรือพวก property ที่เป็นสร้างพวกคอนโด พวกทาวน์เฮาส์พวกบ้าน พวกหมู่บ้านนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดดูภาพรวมเนี่ยฮ่องกงก็จะเด่นไปด้านของ financial นะครับ ในเรื่องของตัว top สิบ ก็เป็น Tencent เนาะชัดเจนเนาะ Tencent ไอ ที นะครับ เอ ไอ เอ Group ครับประกันเนาะ เอช เอส บี ซี ครับ Financial กลุ่มใหญ่ที่สุดเลยเนาะ China Construction นี่ก็ดัง ping an ก็ดังครับ แล้วก็ถัดไปก็มี China Mobile ด้วยนะ Bank of China ก็มีอยู่นะครับ ก็น่าสนใจดีนะครับ ตัวถัดไปครับ ตัวกองที่ สาม คือกองของ iShares เอ็ม เอส ซี ไอ China Index นะครับ ตัวนี้คนตัวที่เราลงเยอะที่สุดคือ discretionary นะครับ คือสินค้าที่มันเป็นพวกวัฏจักรนะครับ ไม่ใช่สินค้าที่เป็นพวกเรียกว่าเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยนะครับ พวกนี้เนาะ ก็มีอยู่ประมาณนี้ครับ ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ถือว่าเยอะ เพราะจริงๆ พวกบริโภคภายในประเทศเขาค่อนข้างใหญ่นะครับ ถัดมาเรื่อง communication แล้วก็ financial นะครับ ตัวนี้ communication มันใหญ่กว่า เพราะว่าคนเขาต้องใช้พวกอินเทอร์เน็ต ใช้ต้องใช้โทรศัพท์ ใช้ดาวเทียมใช้อะไรมันค่อนข้างเยอะครับ ด้วยปริมาณประชาชนของจีนด้วยนะครับ มันเลยใหญ่มากๆ ตัวที่มา represent นะครับ ก็เป็นตัว Alibaba Group เนาะ แล้วก็มี Tencent นะครับ มีตัวนี้คุ้นๆชื่อเนาะ Ping An มีมันจะเห็นได้ว่ามันซ้ำๆกันอยู่เนาะ มี เจ ดี ดอท คอม นะครับ มีหลายอันมี Baidu ด้วยนะครับ ก็ หลักๆก็เป็น Alibaba ซะส่วนใหญ่นะครับ กองสุดท้ายครับ Xtrackers นะครับ ตัว Korea Index นะครับ ไอ ที ใหญ่สุดครับ แล้วก็พวก Communication แล้วก็ Discretionary Financial ตามมาเนาะ แต่ ไอ ที ใหญ่จริงๆครับ ไอ ที ใหญ่มาก แล้วใหญ่ที่สุดก็คือ Samsung ครับ ลงต้อง ยี่สิบเก้าจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ซื้อกองนี้เหมือนซื้อ Samsung ไปเลยนะครับ แล้วก็มี เอส เค นะครับ Hynix เนาะ Hynix นี่ถ้าผมจำไม่ผิดนี่ผลิตตัวกัดไอตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวแรมหรือเปล่าครับ แรม Hynix เนาะ แล้วก็มี Samsung อีกอันหนึ่งเนาะ มี Naver นะครับ Naver คือของ ไลน์ นั่นแหละนะครับ มี แอล จี Chemical นะครับ มี Samsung เยอะแยะไปหมดเลย มี Kakao ไม่รู้ว่าอ่านว่า Kakao หรือ Kakao เนาะ มี เอ็น ซี Soft นะครับ มี Hyundai นะครับ มีมากมาย ถือว่ามีค่อนข้างเยอะนะครับ ทีนี้ลงมาดูค่าธรรมเนียมกันบ้าง เพดาน สามจุดเจ็ดสี่ แต่เก็บจริง หนึ่งจุดหก ถามว่าเยอะไหม ก็กลางๆครับ เอเชียส่วนใหญ่ค่าธรรมเนียมแพงเนาะ เรื่องของค่าธรรมเนียมการซื้อการขายนะครับ ก็เวลาเราเข้าซื้อเรามีครับค่าธรรมเนียม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ เวลาเขาบอกค่าธรรมเนียมขายคือเราซื้อ Front end fee นั่นแหละนะครับ โดนไป หนึ่ง เอ่อ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วนะครับแล้ว หมดแล้วจบนะครับ มีแค่นั้นนะก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในเรื่องของผลการดำเนินงานในอดีต ก็ดัชนีชี้วัดเขาก็คือเอา สี่ ประเทศอะอย่างละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลงมาดูครับ ปี ห้าเจ็ด เป็นไง ตัวสีน้ำเงินเข้มเป็นของ tiscona นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นสีฟ้าคือ Benchmark นะครับ อันนี้แพ้ นี่แพ้ นี่แพ้ อันนี้ชนะ อันนี้แพ้ แล้วก็อันนี้ชนะนะครับ ก็ สี่ต่อสอง นะครับเท่าที่ดูก็ไม่รู้หักลบกบหนี้แล้วก็น่าจะเป็นบวกอยู่นะ ผมดูคร่าวๆด้วยสายตาน่าจะเป็นบวกอยู่นะครับ แต่ผลการขาดทุนสูงสุดในรอบ ห้า ปี อยู่ที่ลบ สามสิบสี่จุดห้าสี่สาม ถามว่าเยอะไหมก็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 ถือว่าเยอะนะครับ ไม่ได้น้อยนะ แต่ก็ไม่ได้เท่ากับหุ้นไทยอะไรแบบนี้นะครับ ความผันผวนของผลการดำเนินงานหรือ เอส ดี สิบแปดจุดหนึ่งสอง ก็ถือว่าใกล้เคียงกับไทยมากๆนะครับ ก็เขาได้เรื่องของการกระจายการลงทุนด้วยแหละนะครับ เวลาเขาไปเปรียบเทียบกองทุนนี้กับกองทุนอื่นนะครับ เขาใช้ Asia Pacific Exception Japan คือเอเชียที่ไม่มีญี่ปุ่นนะครับ เพราะนั้นในตารางเวลาดูเปอร์เซ็นต์ไทเนี่ยเขาจะไปเทียบกับพวกนั้นนะครับ ซึ่งผลตอบแทนของกองทุนครับ ตั้งแต่จัดตั้งกองทุนมาทำได้ สามจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Master Fund โทษที Benchmark นะครับทำได้ ห้าจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วถือว่าแพ้เนาะ แต่ก็รับได้ครับ เข้าใจได้ เพราะว่านี่มันคือ passive management เนาะ ก็เป็นไปได้ครับที่มันจะเกิดขึ้นแบบนี้ แล้วก็เรื่องของค่าเงินด้วยนะครับ เรื่องของผลตอบแทนจริงๆดูเปอร์เซ็นต์ไทเราจะพอรู้ครับ เจ็ดสิบห้า นี่คือไม่ดีเนาะ ก็มีแค่ประมาณช่วง ห้า ปี สาม ปีครับที่มันดูดีหน่อย เปอร์เซ็นต์ไทยิ่งตัวเลขยิ่งน้อยเนาะ ลำดับยิ่งน้อยมันคือดีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เรื่องของอ่าถ้ามาเทียบกับเอเชียแปซิฟิกเนาะ ก็กลุ่มเมื่อกี้เราบอกไปแล้ว นี่มันคือเปอร์เซ็นต์ไทเขาไปใส่ไว้ในตารางรวมเดียวกันไว้ให้แล้วว่ามันเป็นยังไงนะครับ โอเค ข้อมูลย้อนหลังของกองทุน Master Fund กันบ้าง Master Fund นะครับ ตัวแรกคือไต้หวันเนาะ ไต้หวัน ไต้หวันเขามีแบบเป็นรายปีรวมไหม ผมจะได้ดูทีเดียวไปเลยนะครับ ก็จริงๆดูจากกราฟก็ได้ครับ ตัว ตัวกราฟเนี่ยก็เรียกว่าใกล้เคียงกันนะสำหรับผมไม่ได้เห็นความแตกต่างมากนะครับสำหรับ สอง ตัวนี้ difference มันแค่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เองครับที่เขาเขียนไว้ นะครับ แล้วเฉลี่ยต่อปีเนี่ยฮ่องกง Equity ตัวนี้ทำได้ก็คือ แปดจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับตัวไต้หวัน ได้ผลตอบแทนเฉลี่ย แปดจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ลงไปดูต่อครับตัว Tracker Fund of Hong Kong นะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดเราดูเป็นตั้งแต่จัดตั้งกองทุนปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า เลยนะ มันให้ผลตอบแทนเฉลี่ยอยู่ที่ สองจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ถือว่าไม่เยอะมากนะครับ Index ทำได้ สองจุดเจ็ด ก็แพ้นิดหน่อยนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราเห็นก็คือว่า อ๋อ มันได้แค่ สองจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ มีปีที่ลบเยอะมากไปหน่อยนะครับ ก็นี่เขาก็บอกอยู่นะครับ โอเค ต่อไป ต่อไปนะครับ ต่อไปเป็นของ China บ้างนะครับ ตัว China นะครับ ตั้งแต่จัดตั้งกองทุนมา สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็ใกล้เคียงกับตัว Benchmark พอสมควรนะครับ ผลตอบแทนต่อปีเฉลี่ยออกมานะครับก็อยู่ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าโอเคอยู่นะในรอบ ห้า ปีย้อนหลังนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับลงมาดูต่อของ Korea ครับหรือเกาหลีใต้นะครับก็ตัวนี้ก็ผลตอบแทนนะครับเฉลี่ยใน ห้า ปีย้อนหลังก็ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับก็ไม่ได้เร็วนะแล้วก็ผลตอบแทนเนี่ยก็อยู่ในกลุ่มเดียวๆกันครับเกาะกลุ่มกับ benchmark ค่อนข้างดีเพราะนั้นเนี่ย passive ของเขาถือว่าโอเคนะเยี่ยมยอดนะครับกองทุนนี้ครับนโยบายการจ่ายปันผลไม่มีนะครับเรื่องของการซื้อการขายเวลาจะเป็นแปดครึ่งนะครับจนถึงบ่ายสามโมงตรงนะครับทุกวันทำการครับเราขั้นต่ำในการซื้อครั้งแรก หนึ่งพัน บาทครั้งถัดไป หนึ่งพัน บาทเช่นเดียวกันขั้นต่ำในการขายคืนไม่มีกำหนดนะครับส่วนยอดคงเหลือขั้นต่ำคือหนึ่งร้อยหน่วยเมื่อไหร่เราเหลือน้อยกว่าหนึ่งร้อยหน่วยเขาจะบังคับขายทั้งหมดนะครับระยะเวลาในการรับเงินค่าขายคืนห้าวันทำการครับแล้วก็ปัจจุบันเป็นสี่วันเนาะเฉพาะบัญชีของ tisco นะครับนี่เป็นรายละเอียดครับเดี๋ยวผมพาไปดูเรื่องของกราฟกันนิดหนึ่งนะครับโอเคนี่เว็บสยามชาร์ตนะครับบางคนถามกองทุนดูที่ไหนดูที่เว็บสยามชาร์ต ดอท คอม นะครับก็ตัวนี้ time frame month นะครับสิ่งที่เราเห็นก็คือมันจากโควิด สิบเก้า เนี่ยมันก็ชัดขึ้นไปเยอะแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแนวโน้มมันเป็นขาขึ้นแน่นอนครับตอนนี้มันก็หลังจากที่มันลงมาตอนนี้มันก็กลับตัวไปได้นะครับทีนี้ time frame week นิดหนึ่งนะครับ time frame week สิ่งที่เราเห็นก็คือว่ามันพยายามจะกลับไปที่เดิมถ้าเราดูกันจริงๆเนี่ยนะครับปักกันจริงๆก็ต้องไปปักที่ตัวยอดไฮเดิมของเขานะครับประมาณตรงนี้นะครับซึ่งมันก็ใกล้เคียงแล้วเนี่ยผมปักให้นะครับอยู่ข้างบนเนาะก็ประมาณ สิบห้าบาทยี่สิบ ครับตอนนี้มัน สิบสี่บาทสี่สิบ ก็มีโอกาสขึ้นไปได้สูงมากนะครับแต่ว่าจุดหนึ่งที่ต้องระมัดระวังครับจาก สามสิบ ขึ้นไป เจ็ดสิบ เนี่ยตรงนี้มันดูมีทีท่าว่าจะไปชนข้างบนแล้วนะแล้วก็ข้างบนเนี่ยตัว เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยทำท่าเหมือนจะตัดลงได้อันนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ อาร์ เอส ไอ ก็ขึ้นไปเกือบเจ็ดสิบแล้วครับอาจจะเป็นสัญญาณที่บอกว่ามันกำลังจะหมดแรงหรือเปล่านะครับต้องลองพิจารณาดูด้วยยิ่งแท่งวันนี้ก็แท่งลงมาเลยนี่นะนะครับเห็นมาไม่รู้วันนี้วันที่เท่าไหร่เนาะของตั้งแต่วันที่สิบห้านะครับวันนี้วันที่สิบเก้าแล้วที่อัดคลิปแต่ว่าแท่งสิบห้าเนี่ยมีหักหัวลงนะต้องระมัดระวังนะครับก็ถ้าวาด trend line คร่าวๆนะครับประมาณนี้ก่อนหน้านั้นมันจะเป็นเทรนนี้ครับเพราะว่าผมเอาแตะจุดนี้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 นะครับตอนนี้มันเหมือนมันมีช่วงที่หลุดออกมานะครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะวาดอีกเส้นหนึ่งเป็นเส้นนี้นะครับซึ่งเส้นนี้มันแอบโกงนิดนึงอ่ะมันไม่แตะใครเลยมันมาแตะตรงนี้นะครับก็ต้องระมัดระวังหน่อยซึ่งมองภาพนี้ก็คือว่ามันวิ่งขึ้นไปทัชตรงเนี้ยเจ็ดสิบไปละแล้วมันก็ค่อยๆลงมาแล้วมันพยายามจะขึ้นไปเจ็ดสิบอีกทีนึงแต่มันก็ไม่ไหวละหักหัวลงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมุมมองของผมผมว่าต้องระมัดระวังพอสมควรนะครับเพราะว่ามันอาจจะเกิดเหตุที่ว่ามันหักหัวลงหนักๆก็ได้นะครับก็ระมัดระวังไว้ก่อนละกันนะครับโอเคเป็นไงบ้างครับสำหรับตัว tiscona นะครับก็หวังว่าจะได้ประโยชน์นะครับจากการมาอ่านหนังสือชี้ชวนนะครับแล้วก็ในเรื่องของกราฟเพราะว่าหลายคนขอมาครับตรงที่ว่ามันเป็นการกระจายตัวของสี่ประเทศนะครับฮ่องกง จีน ไต้หวัน แล้วก็เกาหลีใต้นะครับ บางคนก็บอกว่าเนี่ยคือแบบเรียกว่าเป็น Dream Team ของเอเชียเนาะ เพราะเราไม่นับรวมญี่ปุ่นอยู่ในประเทศตรงกลุ่มนี้นะครับ ก็เป็นไปได้ครับ มันก็ดูดี และการกระจายตัวก็ค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับ รวมถึง performance ที่เราเห็นมันก็ไม่เร็วนะ ก็ถือว่าขึ้นได้ตลอดนะครับ ก็เป็นหนึ่งตัวที่น่าสนใจครับ ใครที่สนใจจะเอาเอเชียก็มีติดไว้บ้างก็โอเคนะครับ ใครอยากดูกองทุนอื่นๆ คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ก็วันนี้คลิปไม่ได้มีอะไรมาก มาอ่านให้ฟังเหมือนเดิมนะครับโอเค จบกันนะครับสำหรับคลิปนี้ เราเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปอะตอมไดอารี่การเงินขอลาไปก่อน สวัสดีครับ